ครับ สวัสดีครับ ผมนายภานุวัฒน์ เจียมไพเราะ รหัสนักศึกษา 55102105210 สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์หมู่ 2 สำหรับวันนี้ผมก็จะมานำเสนอในเรื่องการใช้ลูปแบบ for ซ้อนกันนะครับ ตัวอย่างที่ 3.7 การใช้ลูปแบบ for ซ้อนกัน เพื่อสร้างตารางสูตรคูณ ตัวอย่างนี้ไม่ต้องจัดวาง control ใดๆลงไปนะครับ ให้ดับเบิลคลิกที่ฟอร์มแล้วกำหนดโค้ดดังนี้เลย เมื่อเราดับเบิลคลิกที่ฟอร์ม เราจะได้เป็นฟอร์ม1โหลดนะครับ ประกาศตัวแปร string ชื่อ mt เท่ากับค่าว่าง เรียกใช้ loop for ประกาศตัวแปร int ชื่อ i มีค่าเริ่มต้น i เท่ากับ 1 ตรวจสอบเงื่อนไข i น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 หรือไม่ เงื่อนไขนี้เป็นจริงนะครับ เรียกใช้ loop for ประกาศตัวแปร int ชื่อ j มีค่าเริ่มต้น j เท่ากับ 1 ตรวจสอบเงื่อนไข j น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 หรือไม่ เงื่อนไขนี้เป็นจริงนะครับ ก็ไปทำงานที่คำสั่ง if โดยมีเงื่อนไข i คูณ j i เป็น 1 นะครับ j ก็เป็น 1 ตอนนี้ ก็คูณกันก็ได้ 1 น้อยกว่า 10 เป็นจริงนะครับ ก็ทำงานที่บรรทัดนี้นะครับ คือเก็บช่องว่าง 4 ช่องไว้ที่ตัวแปร mt เนื่องจากถ้าผลคูณเป็นตัวเลขตัวเดียว ให้เก็บช่องว่างไว้ 4 ช่องนะ จากนั้นโปรแกรมจะเก็บผลคูณที่ได้คือ 1 เมื่อกี้นะครับ คือ i คูณ j เก็บไว้ที่ตัวแปร mt สำหรับผลรัน ก็จะได้ 1 ตัวแรกนี้นะ จากนั้นโปรแกรมจะไปทำงานที่ j บวกบวก คือเพิ่มค่า j ให้ขึ้นทีละ 1 นะครับ j ก็จะมีค่าเริ่มต้นเป็น 2 ตรวจสอบเงื่อนไข j น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 หรือไม่ เป็นจริงนะครับ ก็ทำงานที่คำสั่ง if ตรวจสอบเงื่อนไข i คูณ j ก็คือ 1 คูณ 2 นะครับ เป็น 2 น้อยกว่า 10 หรือไม่ เป็นจริงนะครับ ก็เพิ่มค่าให้กับตัวแปร mt บวกช่องว่างไว้ 4 ช่องนะ จากนั้นโปรแกรมจะเก็บผลคูณที่ได้นะ คือ 2 เมื่อกี้ไว้ที่ตัวแปร mt นะ โปรแกรมจะทำการวนลูปแบบนี้นะครับ 10 รอบ เรามาดูในกรณีที่โปรแกรมเป็นได้ผลคูณเป็นเลขมากกว่า 1 ตัวนะครับ เช่นเรากำหนดค่าเริ่มต้นให้ j เท่ากับ 10 นะครับ ตรวจสอบเงื่อนไข j น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 หรือไม่ เงื่อนไขนี้เป็นจริงครับ ก็มาทำงานที่คำสั่ง if โดยมีเงื่อนไข i คูณ j ก็คือ 1 คูณ 10 นะครับ น้อยกว่า 10 หรือไม่ เงื่อนไขนี้เป็นเท็จนะครับ โปรแกรมจะไปทำงานที่คำสั่ง else คือการเก็บช่องว่างไว้ 2 ช่องไว้ที่ตัวแปร mt นะครับ เพราะผลคูณได้ตัวเลขมากกว่า 1 ตัวนะครับ จากนั้นโปรแกรมก็จะเก็บผลคูณที่ได้คือ 10 เมื่อกี้นะครับ ไว้ที่ตัวแปร mt สำหรับผลลัพธ์ก็จะได้ 10 ตรงนี้นะครับ จากนั้นโปรแกรมจะเพิ่มมาทำงานที่ j บวกบวกอีกครั้งนะครับ เพิ่มค่าให้กับตัวแปร j ตัวแปร j ก็จะเท่ากับ 11 ตรวจสอบเงื่อนไข j น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 หรือไม่ เงื่อนไขนี้เป็นเท็จนะครับ เพราะว่า j เท่ากับ 11 แล้ว โปรแกรมจะไปทำงานที่บรรทัดนี้คือ การขึ้นต้นบรรทัดใหม่นะเก็บไว้ที่ตัวแปร mt ต่อมาโปรแกรมจะไปทำงานที่ loop i นะครับ คือ i บวกบวกคือเพิ่มค่า i ทีละ1นะครับ i ตอนนี้ก็จะเป็น 2เลือกใช้ loop for ประกาศตัวแปร int ชื่อ j มีค่าเริ่มต้นเท่ากับ 1 เช่นเดิมนะครับตรวจสอบเงื่อนไข j น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 หรือไม่ เงื่อนไขนี้เป็นจริงนะครับ ก็ทำงานที่คำสั่ง if ตรวจสอบเงื่อนไข i คูณ j ตอนนี้ i เป็น2ครับ j เป็น 1 คูณกัน ก็จะได้เท่ากับ 2 น้อยกว่า 10 หรือไม่ เงื่อนไขนี้เป็นจริงนะครับ ก็มาทำงานที่บรรทัดนี้คือเพิ่มค่าให้กับตัวแปร mt บวกช่องว่างไว้ 4 ช่องนะครับ จากนั้นโปรแกรมจะเก็บผลคูณที่ได้นะครับ ไว้ที่ตัวแปร mt สำหรับผลรัน ก็จะได้ 2 ตัวแรกนี้นะครับ จากนั้นโปรแกรมจะมาทำที่ j บวกบวกนะครับ เพิ่มค่าให้กับตัวแปร j ตัวแปร j ก็จะเท่ากับ 2 ทดสอบเงื่อนไข j น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 หรือไม่ เงื่อนไขนี้เป็นจริงนะครับ ก็มาทำงานที่คำสั่ง if ตรวจสอบเงื่อนไข i คูณ j ตอนนี้ i ก็เป็น 2 j ก็เป็น2ครับ คูณกันก็ได้ 4 น้อยกว่า 10 หรือไม่ เงื่อนไขนี้เป็นจริงนะครับ ก็มาทำงานที่บรรทัดนี้นะครับ คือเพิ่มค่าให้กับตัวแปร mt บวกช่องว่างไว้ 4 ช่องนะครับ โปรแกรมก็จะทำงานวนลูปทำการวนลูปแบบนี้ 10 รอบเช่นเดิมนะเรามาดูในกรณีที่เป็น else กันนะครับ เช่นเรากำหนดค่าเริ่มต้นให้ j เท่ากับ 10 เนี่ย j เท่ากับ 10 ตรวจสอบเงื่อนไข j น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 หรือไม่ เงื่อนไขนี้เป็นจริงนะครับ ก็มาทำงานที่คำสั่ง if ตรวจสอบเงื่อนไข i คูณ j ก็คือตอนนี้ i ยังเป็น2นะก็เป็น 2 คูณ j ก็เป็น 10 เนี่ยตรวจสอบเงื่อนไข2คูณ10 ได้ 20 นะครับ น้อยกว่า 10 หรือไม่ เงื่อนไขนี้เป็นเท็จนะครับ ก็ทำงานที่คำสั่ง else คือเพิ่มค่าให้กับตัวแปร mt เก็บช่องว่างไว้ 2 ช่องนะแล้วก็โปรแกรมจะมาทำที่บรรทัดนี้คือเก็บผลคูณที่ได้เมื่อกี้นะครับ 20 ไว้ที่ตัวแปร mt สำหรับผลรันที่ได้ก็จะได้ 20 ตรงนี้นะครับ โปรแกรมจะ ต่อมาโปรแกรมจะมาทำงานที่บรรทัดนี้นะครับ คือการขึ้นต้นบรรทัดใหม่ ไว้เก็บไว้ที่ตัวแปร mt นะครับก็มาทำงานที่ i บวกบวกอีกครั้ง เพิ่มค่าให้กับตัวแปร i ไปเรื่อยๆนะครับ ทีละ1จนกว่าเงื่อนไขจะเป็นเท็จ เรามาดูในกรณีที่เงื่อนไขเป็นเท็จกันนะ สมมติว่าเรากำหนดค่าเริ่มต้นให้ i เท่ากับ 11 นะครับ ตรวจสอบเงื่อนไข i น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 หรือไม่ เงื่อนไขนี้จะเป็นเท็จนะครับ โปรแกรมจะออกจาก ลูป for มาทำงานที่บรรทัดนี้เลยนะครับ คือนำค่าของตัวแปร mt ทั้งหมดนะครับที่เราเก็บได้ มาโชว์ผ่าน message box show นะครับ ก็จะได้ผลรันดังนี้นะครับ ตั้งแต่ 1 ถึง 100 นะครับ จากทั้ง ลูป for และ ลูป i นะครับ ก็จะเป็นระเบียบ ถ้าเป็นตัวเลขตัวเดียว ก็จะเว้นช่องว่างไว้ 4 ช่องตรงนี้นะ ถ้าเป็นเลขตัวเลข 2 ตัว ก็จะเว้นช่องว่างไว้ 2 ช่องนะครับ อย่างเป็นระเบียบนะครับสำหรับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ